Plug Power เนี่ยนะครับเขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลย กับอนาคตของไฮโดรเจนสีเขียว ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงสูงมากๆเลยแหละครับ ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะทำไมอยู่ๆบริษัทนี้ถึงกลับมาอยู่ในสปอตไลท์ของนักลงทุนทั่วโลกได้ แล้วอะไรคือโอกาส และแน่นอนอะไรคือความเสี่ยงที่รออยู่ หัวใจของ Plug Power เลยนะครับ คือแนวคิดที่เรียกว่าไฮโดรเจนสีเขียวแบบครบวงจร อธิบายง่าย ๆนะคะ ไฮโดรเจนสีเขียวก็คือไฮโดรเจนที่ผลิตโดยใช้พลังงานสะอาด ไม่ปล่อยคาร์บอนเลย ส่วนคำว่าครบวงจรเนี่ย ก็คือเป้าหมายของเขาที่จะเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตไฮโดรเจน คือมาที่เดียวจบเลยครับ ตั้งแต่ผลิตเชื้อเพลิงเอง ไปจนถึงส่งมอบให้ลูกค้าใช้งานได้จริง คือทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จในที่เดียวเลย และนี่เลยครับ คือตัวเลขที่เรียกว่าเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง 1.66 พันล้านดอลลาร์ นี่คือเงินค้ำประกันเงินกู้จากรัฐบาลสหรัฐนะครับ ซึ่งมันไม่ได้แค่เป็นการอัดฉีดเงินก้อนมหึมาเข้ามาในบริษัทเท่านั้นนะ แต่มันยังเป็นเหมือนสัญญาณความเชื่อมั่นที่ส่งออกมาดัง ๆ เลยว่า รัฐบาลสนับสนุนโปรเจกต์นี้ทำให้นักลงทุนทั่วโลกต้องหันกลับมามอง Plug Power แบบจริงจังอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันในส่วนแรกเลยดีกว่า เพื่อที่จะได้เข้าใจภาพให้ชัดขึ้น ว่าไอ้โมเดลซูเปอร์มาร์เก็ตไฮโดรเจนที่ว่าเนี่ย ในทางปฏิบัติแล้ว Plug Power เขาทำอะไรกันแน่ ภาพรวมการทำงานของเขานะครับ จะเป็นแบบนี้เลย เริ่มจากใช้เครื่องที่เรียกว่า electrolyzer เนี่ยในการผลิตไฮโดรเจนบริสุทธิ์ขึ้นมาก่อน พอได้ไฮโดรเจนแล้วใช่ไหมครับ ก็นำไปใช้กับเซลล์เชื้อเพลิง เพื่อเปลี่ยนมันให้เป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยก็ถูกเชื่อมเข้าด้วยกันด้วยระบบขนส่งและโครงสร้างพื้นฐานของเขาเองเลยนะ เพื่อส่งตรงไปถึงลูกค้ารายใหญ่ ๆ อย่างพวกศูนย์กระจายสินค้าทั่วทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยแหละครับ คือภาพของคำว่าครบวงจรของจริง ทีนี้คำถามก็คือ แล้วทำไมอยู่ดีๆ Plug Power ถึงกลับมาเป็นที่สนใจของคนทั้งโลกได้ล่ะ ในส่วนถัดไปนี้เราจะมาดูกันครับว่ามันมี 4 ปัจจัยสำคัญอะไรบ้าง ที่ผลักดันให้หุ้นตัวนี้กลับมาอยู่ในสปอตไลท์อีกครั้ง นี่คือ 4 เหตุผลหลักๆ เลยครับ ที่ทำให้นักลงทุนกลับมามองในแง่บวกกันอีกครั้ง อย่างแรกเลยก็คือเงินกู้ก้อนยักษ์จากรัฐบาลที่เข้ามาช่วยลดความเสี่ยงเรื่องเงินทุนไปได้เยอะ 2. คือความต้องการใช้งานไฮโดรเจนจริงๆ เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย จากโครงการใหม่ๆ ทั้งในอเมริกาและยุโรป 3. คือตลาดกำลังคาดหวังกับผลประกอบการที่จะประกาศออกมาในแง่บวก และ 4 ก็คือสภาพคล่องของบริษัทที่ดีขึ้นจากดีลล่าสุด พอเอาทั้งหมดนี้มารวมกัน โอ้โห ภาพอนาคตมันก็เลยดูสดใสขึ้นมาทันทีเลยครับ ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ในโลกการลงทุนเนี่ยมันมี 2 ด้านเสมอ แล้วอะไรล่ะคือความเสี่ยงของการเดิมพันครั้งใหญ่นี้ เอาละครับ เรามาลองพลิกดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง ครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะมาดูกันถึงปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมาก ๆ ที่อาจจะทำให้แผนทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยพังลงมาได้เลย ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้การลงทุนใน Plug Power อะมันคือการเดิมพันแบบที่เขาเรียกว่า high risk high reward ของจริงเลย ความเสี่ยงหลักๆนะครับ มีอยู่ 4 ด้านด้วยกัน ข้อแรกเลยและสำคัญที่สุดด้วย คือเรื่องของการดำเนินงานหรือ execution ครับ คือโครงการต่างๆ เนี่ยมันต้องเสร็จตามแผน ต้องอยู่ในงบประมาณ ไม่อย่างนั้นนะ บริษัทจะกลับไปเจอปัญหาเดิมๆ คือการเผาเงินสดมหาศาลอีกครั้ง ข้อ 2 คือเรื่องเงินทุนในอนาคตครับ ถึงแม้จะได้เงินกู้มาแล้ว แต่ถ้ากระแสเงินสดยังไม่กลับมาเป็นบวก สุดท้ายก็อาจจะต้องหาเงินเพิ่มอยู่ดี ข้อ 3 คือการแข่งขันครับ ซึ่งในตลาดนี้บอกเลยว่าดุเดือดมาก และสุดท้ายก็คือความผันผวนที่ควบคุมไม่ได้ อย่างเช่น นโยบายของรัฐบาล หรือราคาไฟฟ้าที่เป็นต้นทุนหลัก ทั้งหมดนี้นี่แหละครับ คืออุปสรรคก้อนใหญ่ที่บริษัทต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจะข้ามไปได้จริง ๆ ประโยคนี้ผมว่ามันสรุปหัวใจของเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เกมนี้จะชนะได้ด้วยการดำเนินงานและอัตรากำไร คือมันหมายความว่า การมีแผนที่ดี มีเงินทุนพร้อม มันยังไม่พอนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ความสำเร็จหรือความล้มเหลว มันจะถูกตัดสินกันที่ความสามารถในการลงมือทำให้เกิดขึ้นได้จริงล้วนๆเลย แล้วในตลาดที่การแข่งขันมันสูงขนาดนี้ Plug Power เขาแตกต่างจากคู่แข่งเจ้าอื่นๆ ยังไงล่ะ เรามาดูกันครับ ถ้าเราดูในตลาดนะครับ จะเห็นเลยว่าคู่แข่งส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะเชี่ยวชาญไปเลยในด้านใดด้านหนึ่ง บางเจ้าก็เก่งเรื่องเซลล์เชื้อเพลิง บางเจ้าก็เป็นเทพเรื่องเครื่องอิเล็กโทรไลเซอร์ ส่วนพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านก๊าซเนี่ย เขาก็จะเน้นการผลิตและขนส่งเป็นหลัก แต่จุดขายที่ทำให้ Plug Power ไม่เหมือนใครเลยก็คือความพยายามที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเองนี่แหละครับ เพื่อที่จะเป็นผู้ให้บริการแบบครบวงจรอย่างแท้จริงให้ได้ เอาละครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้มันมีความหมายยังไงสำหรับนักลงทุนบ้าง ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะมาดูมุมมองในแง่ของการประเมินมูลค่าและกลยุทธ์การลงทุนกันครับ ภาพนี้มันสะท้อนความไม่แน่นอนได้แบบ โอ้โห ชัดเจนมากๆเลยครับ คือเราจะเห็นช่องว่างที่มันกว้างมาก ระหว่างราคาเป้าหมายเฉลี่ยของตลาด ซึ่งค่อนข้างจะระมัดระวังตัวนะครับ กับเป้าหมายของนักวิเคราะห์บางเจ้า ที่มองบวกแบบสุดๆ ไปเลย ความห่างตรงนี้นะครับที่มันสะท้อนธรรมชาติของหุ้นตัวนี้ว่า มันเป็นแบบ all or nothing จริง ๆ คือถ้าทำสำเร็จก็อาจจะพุ่งไปไกลเลย แต่ถ้าไม่ก็อาจจะร่วงหนักได้เหมือนกัน พวกโมเดลทางการเงินต่างๆ ก็ให้ผลลัพธ์ที่สอดคล้องกันเลยครับ คือช่วงของมูลค่าที่เป็นไปได้เนี่ยมันกว้างมากๆ ตั้งแต่เคสที่มองแบบระมัดระวังสุดๆ ไปจนถึงเคสที่ดีที่สุด ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำประเด็นเดิมเลยครับว่า ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าบริษัทจะสามารถทำตามแผนที่วางไว้ได้ดีแค่ไหน เท่านั้นเลย จากข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามานะครับ บทวิเคราะห์ก็ได้สรุปเป็นแนวทางที่น่าสนใจไว้แบบนี้ครับ อย่างแรกคือต้องมีวินัยมากๆ หลีกเลี่ยงการทุ่มสุดตัว 2 คือต้องคอยติดตามตัวชี้วัดสำคัญ 3 อย่างอย่างใกล้ชิดเลยนะ คือความคืบหน้าของโครงการต่างๆ แล้วก็สถานะของกระแสเงินสด 3 คือต้องจัดการความผันผวนให้ได้ มีการบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจน และสุดท้ายคือต้องมองว่านี่เป็นการลงทุนตามธีมอนาคตที่มีความเสี่ยงสูงมาก จนกว่าบริษัทจะพิสูจน์ตัวเองได้ด้วยกระแสเงินสดที่เป็นบวกอย่างสม่ำเสมอครับ และสุดท้ายนะครับคำถามสำคัญที่สุดที่ยังคงอยู่ก็คือ แม้ว่าตอนนี้ Fuel Plug Power จะมีทั้งแผนงานที่ชัดเจน มีทั้งเงินทุนสนับสนุนพร้อมแล้ว แต่ในเกมที่เดิมพันมันสูงขนาดนี้ บริษัทจะสามารถลงมือทำหรือ execute ได้สำเร็จตามที่วาดฝันไว้จริง ๆ หรือไม่คำตอบของคำถามนี้คือสิ่งที่เราทุกคนต้องติดตามกันต่อไปครับ